Yeah, love me, yeah, love me, yeah, love myself anyway. Breaking all the rules. So
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Baitong Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวการ์ดแล้วก็แฟ้มการ์ดนะคะแล้วก็จะมีเป็นนี่เลย มันก็คือเป็นซองใส่การ์ดที่เราพับขึ้นมาเองแล้วเราก็จะเอาไปให้เพื่อนในวันที่เราไปเรียนซัมเมอร์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่โรงเรียนของเรานะคะ ที่โรงเรียนของเราแล้วก็เพื่อนในห้องเรานะ นิยมเกี่ยวกับการ์ดอยู่นะ คือแบบก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายอย่างเงี้ย เด็กผู้ชายก็จะนิยมเป็นการ์ดพวกไอ้พวกการ์ดโปเกมอนอะเออนั่นแหละ อันนั้นคือเด็กผู้ชายจะนิยมใช่ไหม แต่ว่าเด็กผู้หญิง ห้องเราก็จะนิยมเป็นการ์ดเคป๊อปนะคะ แบบว่าเป็นการ์ดนิวจีน การ์ดแบ็คพิงค์ การ์ด BTS ประมาณนี้นะคะ หรือว่าบางคนก็จะชอบน้องวอนยองอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่น้องหรอกเป็นพี่แล้ว คือบางคนก็จะชอบวอนยองใช่ไหม เขาก็จะแบบซื้อแต่วอนยองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีแบบเฉพาะอย่างเงี้ย จะมีแต่แบบรวมนะคะ นี่เราจะมารีวิวเรามีสองอันนะคะ กำลังเก็บเงินซื้อเพิ่มนะคะ อีกอันหนึ่งรีวิวก่อนเรามารีวิวกันเลยนะคะทุกคน มารีวิวกันค่ะ จะรีวิวโอ้ไม่ใช่สิอันนี้ได้มาทีหลัง ต้องมารีวิวอันนี้ก่อนพวงกุญแจตัวนี้ทำเองนะคะ ติดต่อมาได้นะใครอยากได้ เดี๋ยวทำให้ก็ได้นะ ซึ่งเดี๋ยวนะ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้เลย เราชอบเป็นนิวจีนนะคะ เราก็เลยจะสะสมนิวจีนนะ จริงๆก็กะว่าจะสะสมแบ็คพิงค์ด้วย แต่ว่า คือใจจริงก็อยากจะสะสมนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราไปซื้อต่อจากเพื่อนไง เพราะเพื่อนขาย ทีเนี้ยเพื่อนไม่ได้มีแบ็คพิงค์เพราะว่าแบ็คพิงค์เพื่อนจะซื้อมาแถมอย่างเดียว แต่ว่าตัวเนี้ยเพื่อนมีขายพอดีเราก็เลยซื้อมา แต่ว่าแบ็คพิงค์จริงๆอยากได้นะ แต่ว่าไม่สามารถได้จริงๆ นี่เป็นนิวจีนนะคะ เราชอบคนนี้เลยมินจี ที่เขาชื่อมินจีนะคะ ก็เลยเอามาไว้ด้านหน้าเลยชอบมาก อันนี้ก็การ์ดมินจีแล้ว อันนี้พี่ฮันนี่นะคะ อันนี้ฮันนี่ อันนี้มินจี นี่แฮลีน อันนี้ฮเยอิน อันนี้คนนี้แดเนียลนะคะ แบบว่า ชอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าชอบมากที่สุดก็มินจีค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะพวงใจก็ทำเองนะคะ แต่ว่าเส้นเอ็นสีดำเนี่ยหมดแล้ว ความจริงแล้ว มันจะมีการ์ดโดยเฉพาะที่ใส่ตรงนี้ ที่แบบไม่ใช่การ์ดของวงที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการ์ดแบบว่าที่มากับแฟ้มเลย นั่นแหละมันจะเป็นรูปน้องแมวเว้ย แต่ว่า ตอนนั้นคือคิดอะไรอยู่ในหัวก็ไม่รู้อยู่ๆก็แบบ อยากได้เฉพาะน้องแมวก็เลยเอาน้องแมวไปตัดออกให้มันเป็นแบบแค่น้องแมวตัวเดียว สุดท้ายมันออกมาแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่ ก็เลยไม่ใส่ไปเลย ก็เลยได้ใส่เป็นตัวนี้นะคะ น่ารักมากเลย นี่ตรงนี้จะเป็น อันนี้เป็นรูปกลุ่มเลย เป็นวงเลย นี่เป็นฮันนี่นะคะ ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะฮันนี่ เพราะปกติแล้วพี่ฮันนี่เขาจะมีหน้าม้าเขาก็จะมีแบบ ปอยหวานอยู่ตรงนี้สองข้าง นี่ก็ฮันนี่มั้ง ทำไมต้องมีคำว่ามั้งอะไม่ค่อยแน่ใจเลย แต่ว่าพอเป็นมินจีแล้วเรามั่นใจมากๆเลยนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วซื้อมาคนละแบบ เพราะว่ามันจะเป็นด้านหลัง เดี๋ยวเราจะเปิดด้านหลังให้ดู ด้านหลังมันจะเป็นกระต่ายแบบนี้ อันนี้คืออันที่เราซื้อมาอันแรก การ์ดอะซื้อมาอันแรกแล้วก็มาใส่ในเล่มนี้ แต่ว่า แฟ้มอะซื้อมา แฟ้มตัวนี้ซื้อมาครั้งที่สอง ตัวนี้กันเลย ตัวนี้ด้านหลังเขาจะเป็นแบบ เดี๋ยวเราเอาให้ดู เลือกอันที่สวยที่สุด ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ดังมากๆเลยนะ ที่ด้านหลังเป็นแบบนี้คือดังมากๆเลยนะคะทุกคน ก็คือเป็นนี้เลย ดังมากๆเลยนะคะ กล่องหนึ่งจะได้55แผ่น คือดังมากๆ แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือของแท้หรือว่าของปลอม แต่ว่าสำหรับตัวแฟ้มอะเราคิดว่าเป็นหนังแท้ไม่ใช่หนังเทียมนะ เพราะว่าอันนี้มันมีความยืดหยุ่น แล้วทีเนี้ย มันไม่ได้แบบก้องแก๊งอะทุกคนเข้าใจปะ แล้วส่วนใหญ่การ์ดที่แบบสั่งมาแฟ้มการ์ดอย่างเงี้ย มันจะเป็นคลื่นๆแบบนี้ก็มี แต่ว่าอันนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันเป็นคลื่น แต่ว่าตัวนี้คือดีมากๆสำหรับแฟ้มการ์ดนะคะ เพราะว่าไม่ค่อย มันไม่ได้เป็นคลื่นขนาดนั้นนะ ดี ตัวนี้คือจะดีมากกว่าตัวนี้ เพราะตัวนี้จะเป็นคลื่นนิดนึง ส่วนตัวนี้ก็มีคลื่นอยู่แต่ว่าน้อยกว่าตัวนั้นนะคะ เรามีอยู่2สี เป็นแบบนี้เลย นี่เป็นสีม่วง นี่เป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าจริงๆชอบสีชมพู แต่ว่าความที่ซื้อต่อเพื่อนไง ก็เลยได้มาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเพื่อนนะชอบ2สีนี้ แต่ใจจริงอะชอบสีชมพู นี่เป็นตัวกล่องของน้อง ซึ่ง ในกล่องเหลืออยู่แค่3แผ่น เพราะว่า แจกเพื่อนไปด้วยส่วนหนึ่ง ไม่ได้ถึงกับแจกหรอก แต่ว่าให้ เพราะว่าเพื่อนบางคนก็ชอบ แล้วก็อยากได้ในใบที่เราแบบมีอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะเอาไปให้เพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนดูคลิปอยู่นะคะ ก็อยากจะบอกนะคะว่า บางซองก็จะได้2ชิ้น บางซองก็จะได้1ชิ้นนะคะ แต่ว่าซองที่จะได้2ชิ้นมีอยู่แค่2ซอง เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนชอบตัวไหนบ้าง แต่ว่าที่รู้ๆเลยก็คือจะมีเพื่อนที่ชอบฮันนี่ แล้วก็แฮริน แต่ว่านอกนั้นคือไม่รู้เลยว่าเพื่อนชอบอะไร แล้วก็จะมีอีกคนนึงที่เขาชอบแบ็คพิงค์ แต่ว่า ก็จะให้ทำยังไงอ่ะ ก็เราอยากให้เป็นอันเนี้ย ก็แล้วแต่เขาละกัน ถ้าเขาไปแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ เอาจะไปให้ต่อก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาให้ต่อเราก็แอบเสียใจอยู่นะ เพราะเราให้เขาไง เขาจะไปให้ต่อไม่ได้ ไม่ได้นะ โกรธนะ เป็นซองที่พับเอง ตอนแรกจะใช้เป็นกาวสองหน้า ทุกด้านเนี่ย ตรงเนี้ย จะใช้เป็นกาวสองหน้าแปะ ตรงนี้ก็ใช้เป็นกาวสองหน้าเหมือนตัวนี้ แต่ว่าตอนแรกหากาวสองหน้าไม่เจอ เลยได้ใช้เป็นเทปธรรมดา เป็นเทปใสไปก่อนนะคะ ใครอยากให้เราทำให้ก็ติดต่อมาได้นะคะ แต่ว่า ต้องมีหลายๆบ้านนิดนึงนะ เพราะว่า เราไม่มีค่าส่ง แล้วก็ต้องออกค่าส่งเองนะคะ เราแบบ ไม่ได้จริงๆ เราออกให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีตังค์ค่ะ ช่วงนี้จน กะจะขายแบบนี้เลยนะ แต่ว่า การ์ดเราเหลือน้อยแล้วทุกคนจะไม่มีแล้วว่า แล้วคือสั่งแฟ้มการ์ดมาอีกอันนึง แล้วคือไม่มีตังค์แล้ว แล้วสรุปก็คืออะไรรู้ป่ะ แฟ้มการ์ดที่เราสั่งมา มันเป็นแบบ มันจะเป็นห่วงกลมๆแบบ3ห่วง แฟ้มการ์ดมันจะประมาณนี้แหละ แล้วมันก็จะเป็นห่วงกลมๆอยู่ตรงนี้3ห่วง แล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นแผ่นใสโดยเฉพาะที่เราต้องซื้อโดยเฉพาะมาใส่ ทีเนี้ย ซื้อโดยเฉพาะเลยนะ ซื้อแผ่นใสโดยเฉพาะเลย แต่ว่า เราก็คิดว่าจะได้มาหลายๆแผ่นแบบประมาณ30แผ่น สุดท้ายได้มาแค่10แผ่น ไม่คุ้มค่ะ วันหลังไม่ซื้อแล้ว ถ้าจะซื้อก็จะซื้ออันที่คุ้มที่สุดเท่าที่จะคุ้มได้นะคะ ก็จะไปหาร้านที่มันคุ้มที่สุด เพราะว่าแบบใจจริงอะอยากได้มากมาก แต่ว่า ไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะมารีวิวตัวนี้ด้วย เป็นสติกเกอร์ K-pop นะคะ จะออกมาให้ดูทีละลาย เรามีอยู่แค่นี้เดียว เรามีแค่ 3-4 ลาย เพราะว่า ให้เพื่อนไปด้วย แล้วก็อันนี้เป็นของแถมที่ ซื้อ2เล่มนี้มาจากเพื่อน ก็เลยได้มา โอเค มีอยู่4อัน น้องเป็นสติกเกอร์นะคะ อุ๊ย ก็ไม่โฟกัส โฟกัสหน่อยสิ โฟกัส เฮ้ย โฟกัสหน่อย ทุกคนทำไมกล้องมันไม่โฟกัสอะ What กล้องมันไม่โฟกัสเลย จะปิดหน้าตัวเองเหรอ มันไปโฟกัสตรงเสื้อ แล้วก็หน้าตาฉันเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เยี่ยวโฟกัสหน่อย โอ้ยไม่เป็นไร ไม่โฟกัสก็แล้วแต่ อยากให้มันโฟกัส โฟกัสหน่อยสิ โฟกัสหน่อย โฟกัส ทำไมไม่โฟกัสเลยเรื่องอย่างเงี้ยใครเขาจะรู้ หน้าตาน่ารักมากเลยนะแต่ละคนนะ น่ารักมาก ตัวนี้นะคะ บางคนก็ยังจะไม่มี บางคนยังไม่มีนะ แต่ว่า อยากได้ เราจะบอกเนื้อสัมผัสของน้องนะคะ ด้านหน้าตรงเนี้ย มันจะมีความเหนียวเหนียวนิดนึง มันเหมือนมันปริ้นออกมาแล้วมันเหนียวเห็นไหมเนี่ย มันติดมือเลย แบบมันเหนียวจริงๆอะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าทำไมเห็นไหม มันติดมือไปเลย ไม่ใช่แบบเพราะมือเราเหนียวนะ แต่ว่ามันติดจริงๆอะ แบบคืองงจริง ก็ไม่รู้ว่าเนื้อสัมผัสมันจะเป็นยังไง แต่ว่าใครที่ยังไม่รู้ก็คือน้องเป็นสติกเกอร์นะคะ น้องไม่ใช่รูปธรรมดา น้องเป็นสติกเกอร์ เผื่อใครยังไม่รู้เราก็จะบอกไว้นะคะ คือแบบ เราอยากได้มากๆเลย ตอนแรกอะรู้สึกว่าอยากได้การ์ด แต่ตอนเนี้ยพอได้ตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่าอยากได้ตัวนี้มากกว่าการ์ดอีก รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ฉันคือปกติแล้วเป็นคนเราอะเป็นคนที่ ชอบสติกเกอร์มากๆ แต่ทีเนี้ย ไม่ค่อยสะสมได้ อยากสะสมมากๆเลย แต่ว่าสะสมไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า เรา ถ้าเกิดว่าเรามีสติกเกอร์จริงๆ ใจจริงอะอยากใช้ให้หมดภายในวันนั้น แต่ว่าไม่รู้จะติดอะไร แต่อยากใช้มากๆ แล้วบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม สมมุติว่า มันเป็นของที่แบบใช้เสร็จแล้วเราก็ต้องทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังจะเอาไปแปะเพื่ออะไรอะ เนี่ย สมมติว่าเนี่ย ใจจริงอยากเอาไปแปะตรงนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็ต้องทิ้งปะ เพราะถ้าใช้ไปนานๆมันก็จะมีความเสื่อมสภาพแล้วมันก็ต้องทิ้ง ก็มีแค่นี้นะคะที่อยากจะรีวิวเพราะวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ไม่ค่อยมาถ่ายคลิปสักทีก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูแค่นี้ แล้ววันนี้ก็คือมีตุ่มขึ้นเต็มหน้าเลยมันยายบอกว่ามันคือตุ่มแพ้เครื่องสำอางก็เลยแบบมาหน้าสดไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลย แบบ แนะนำนะคะทุกคนไปหาซื้อกันได้นะ จาก TikTok Shop ก็มีนะคะ Lazada หรือว่าจะเป็น Shopee ก็มีนะคะ แนะนำเลยนะ วงนี้อ่ะดีมากๆ วงนี้คือแบบชอบมากๆแบบชอบมากๆอยากได้มากๆ ถ้าเกิดว่าเราได้จัดฟังเราก็จะมาถ่ายทุกคนดูอีก แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายในวันที่ไปจัด แต่ว่าอาจจะถ่ายในตอนที่จัดมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะได้จัดวันไหนหรือว่าปีไหน เพราะว่า เราไม่ได้ลงคลิปนานมากๆจะเป็นปีแล้ว ปกติอะตอนที่เริ่มทำคลิปแรกๆก็คือลงแบบอย่างเดียว ลงแบบไม่เลิกอะแต่ว่าพอได้เอาจริงๆแล้วแบบ ไม่อยากลงแล้วอะ เพราะว่ามันไม่รู้มันจะลงอะไรให้มันแบบ ให้มันมีความแบบเฮ้ย มันลงแล้วแบบเอ้ยผู้ติดตามเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรจะลงแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ฝากติดตามนะคะ บ๊ายบาย